ถ้ามนุษย์เราไม่มีความหิวข้าวเลยอ่ะเพื่อน สมมตินะอันนี้ผมตั้งสมมติฐานมาว่าถ้า เราเนี่ย ไม่มีความหิวเลยไม่มีความหิวข้าวมีความเขาเรียกอิ่มทิพย์เนาะอิ่มทิพย์มีความอิ่มอยู่ตลอดเวลามีพลังงานอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคิดว่ามนุษย์จะทำอะไรต่อ เออเพราะเพราะว่าเราก็จะตัดเรื่องภาระในเรื่องการหาเงินทำ ทำงานหาเงินแล้วก็เอามาซื้อข้าวกินแล้วก็จะมีเวลาว่างมากขึ้นเออประมาณนั้นนะเพื่อนๆก็คือว่าสังเกตไหมครับว่าทุกวันนี้ หลักๆนะที่มนุษย์อย่างเราเนี่ยที่เติบโตขึ้นมาเนาะแล้วก็มีหน้าที่ในการเรียนหนังสือเพื่อที่จะเอาทักษะ มาแลกเป็นอาชีพเนาะมาประกอบอาชีพแล้วก็แลกมาเป็นเงินมาทำงานหรือว่า ทำนู่นนี่นั่นค้าขายทำธุรกิจต่างๆสิ่งที่มนุษย์เราทำทุกสิ่งอย่างพวกเนี้ย สุดท้ายแล้วเป้าหมายเดียวกันนั่นก็คือ การแลกออกมาแลกมาเป็นเงิน แลกมาเป็นเงินเสร็จซึ่งเป็นเป้าหมายทางอ้อมอยู่นะผมมองว่ายังเป็น เป้าหมายทางอ้อมอยู่แต่แท้ที่จริงแล้วเราจะเอาเงินเนี่ยเพื่อไปซื้อข้าวกินเพื่อไปแลกซื้อข้าวปลาอาหารกินเออเพื่อให้ร่างกายดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นการทำการเกษตรใช่ไหมครับล่าสัตว์เออแลกเปลี่ยนหรือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนหมูเห็ดเป็ดไก่ปลาอะไรเงี้ยแลกกันอะไรเงี้ยแลกสิ่งของกันเพื่อเอามาดำรงชีวิตเอามากินเนาะแลกของกินกันอะไรเงี้ยแลกกินเพื่อดำรงชีวิตอยู่นั่นเอง คือนั่นแปลว่าถ้ามนุษย์เราเนี่ยอิ่มอยู่ตลอดเวลาไม่มีความหิวเออไม่ต้องกินข้าวไม่มีความหิวอะไรเลย เรา ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานอะไรต่อมีอะไรอีกต่อไปผมผมคิดผมคิดในมุมนี้นะถ้าเป็นอย่างนั้นก็เหมือนตัดวงจรการทำงานของมนุษย์ เพื่อแลกเงิน แลกเวลาเออมาซื้อข้าวกิน ไปได้เลยเออนะเราก็จะมีแปลว่าแปลว่ามนุษย์เราจะมีเวลาว่างมากขึ้นอ่ะ ไม่ต้องไปทำงานตอกบัตรสแกนลิ้นเข้างานออกงานวันละแปดชั่วโมงใช่ไหมบวกเดินทางอีกนะบวกค่าเอ่อบวก เวลาเดินทางรถติดอะไรอีกก็ประมาณไปกลับประมาณสี่ชั่วโมงอ่ะเออไปสองชั่วโมงกลับสองชั่วโมงอะไรประมาณนี้บวกบวกอ่ะเนาะเออ เพราะทุกวันนี้มนุษย์เราอ่ะ เอ่อใช้เวลา เอาเวลาไปกับการทำงาน แบบวนลูป autopilot เออแล้วก็ เออเป็นเหมือนซอมบี้เลยทำงานแบบซอมบี้อ่ะเป็นหนูปั้นจั่นเนี่ยวน วนซ้ำซากไปทุกวันทุกวันเหมือนเหมือนอยู่ในเกมมาริโอที่แบบวนลูปไปตลอดอ่ะเออวนลูปทุกวันทุกวันเนี่ย สมมุติว่าสมมุตินะครับสมมุติว่าถ้าผมอ่ะไม่มีความหิวข้าวเลยอ่ะอีกต่อไปอ่ะนึกภาพตามนะครับเพื่อนๆครับ มันก็จะ เอ่อทำให้เรื่องเงินน่ะมันก็จะไม่มีความหมายอีกต่อไปเนาะเออ เงินน่ะความหมายมันก็จะน้อยลงไงแบบว่าเฮ้ยไม่ต้องหิวไม่ต้อง เออตื่นเช้ามาก็ ไม่ต้องเอ่อ หากับข้าวกับปลากินเออเราก็อิ่มอยู่แล้วแล้วก็ตื่นมาทำอะไรดีเราก็ไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปทำอะไรที่เราอยากจะทำได้ ไม่ต้องทำงานเออมีเวลาว่างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออมันอาจจะว่างจัดหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆมีมุมมองอย่างไรเรื่องว่าถ้ามนุษย์เราไม่หิวอ่ะ เออเราก็ไม่ต้องทำงานเราก็ไม่ต้องหาเงินใช่ไหมครับ มันก็จะสบายหรือเปล่านี่ไม่รู้นะเออมันต้องคิดหลายๆมุมมองเนาะอันนี้ชวนคุยนะเพื่อนๆครับ